สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตู่จากช่องสุริยะโหรา สวัสดีชาวราศีกันทุกท่าน คลิปนี้เป็นคลิปคำทำนายดวงครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของชาวราศีกันครับ สำหรับท่านที่มีวันเกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึงวันที่ สิบหก ตุลาคม หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีกัน มีดาวจันทร์ดาวอาทิตย์สถิตอยู่ที่ราศีกัน ท่านก็สามารถฟังคำทำนายของคลิปนี้ได้ครับ สามารถรับฟังได้ทั้งราศีและลัคนาเลยนะครับ ชะตาชีวิตครึ่งปีหลังของคนราศีกัน ตั้งแต่เดือนมิถุนายนจนถึงเดือนธันวาคม เป็นระยะเวลาประมาณ หก เดือนครับ คนราศีกัน ดาวพฤหัสบดีของท่านตกอยู่ในภพอริ และดาวประจำตัวของคนราศีกันนั่นก็คือดาวพุธ จะมีการโคจรในช่วงเดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนสิงหาคม ไม่ค่อยดีสักเท่าใดครับ ดังนั้นอาจจะประสบปัญหาหลายๆด้านที่ทำให้คนราศีกันจะต้องแก้ไขและประคับประคองกันไป การงานของคนราศีกันครับ อาจารย์มองว่ายังอยู่ในความมั่นคงอยู่ ยังถือว่าพอไปได้ครับ แต่การงานอาจจะต้องประคับประคอง และใช้สติในการแก้ไขปัญหาค่อนข้างมาก เพราะศัตรูเก่าอริเดิม ของท่านอาจจะกลับมาสร้างความปวดหัวอีกครั้ง จงอย่าไว้วางใจใครครับ หัวหน้างานของท่าน เจ้านาย มักจะเอาใจออกห่าง มองไม่เห็นความสำคัญในช่วงนี้ แต่จังหวะและโอกาสก็ยังมีหาคนราศีกันอยู่ครับ ในช่วงเดือนกันยายน ตุลาคม และพฤศจิกายน โอกาสค่อนข้างดี แต่ในช่วงที่ต้องระวังตัวหน่อยครับ สำหรับคนราศีกัน ได้แก่ในช่วงเดือนกรกฎาคมและเดือนสิงหาคมครับ ในเดือนกรกฎาคมและเดือนสิงหาคม เป็นเดือนที่ไม่ค่อยดีมากครับ ส่งผลไปถึงด้านการเงินของคนราศีกันด้วย การเงินในช่วงนี้อาจจะต้องประคับประคองและใช้สติอย่างมากนะครับ เพราะรายจ่ายอาจจะคงเดิม หรือในบางท่านรายจ่ายจะมีค่อนข้างมากครับ แต่รายรับของท่านจะลดลงจนน่าใจหายเลยทีเดียว อดใจทนอีกสองเดือนนะครับ หลังจากผ่านเดือนสิงหาคมไปแล้ว การเงินของคนราศีกันจะกลับมาดีขึ้น และอาจจะดีกว่าเดิมเมื่อเปรียบเทียบในช่วงต้นปีเลยด้วยซ้ำครับ ได้แก่เดือนกันยายน เดือนตุลาคม เดือนพฤศจิกายน ที่การเงินของคนราศีกันจะกลับมาคึกคัก รายรับของท่านจะค่อนข้างดีครับ ในช่วงครึ่งปีหลังครับสำหรับความรักของคนราศีกันย์ ไม่ค่อยจะโดดเด่นและไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จด้วยนะ คู่รักจะเกิดอาการเบื่อหน่ายซึ่งกันและกัน ความรักของท่านจะไม่หวานครับ คนรักของท่านจะมีอาการเปลี่ยนไป มีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้ง ในบางท่านมีเกณฑ์ถึงขั้นเลิกลากันเลยทีเดียวครับ สำหรับคนโสดครับในช่วงครึ่งปีหลัง มีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาจีบท่านครับ แต่มองดูแล้วว่าท่านอาจจะไม่ถูกใจและอาจจะไม่ชอบ ความรักไม่ค่อยโดดเด่นครับ สุขภาพของคนราศีกันในช่วงครึ่งปีหลังร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ดังนั้นควรหาอาหารเสริมมาบำรุง และพักผ่อนให้เพียงพอ มีเกณฑ์ที่จะเจ็บป่วยได้ค่อนข้างบ่อยครั้งในช่วงครึ่งปีหลังครับ มาถึงโชคลาภของคนราศีกันครับ ก็มีโชคพอได้ลุ้น มีโชคเข้ามาในยามวิกฤตที่คนราศีกันอาจจะต้องการเงิน แต่โชคใหญ่ของคนราศีกันจะมาอยู่ในช่วงเดือนกันยายน และเดือนตุลาคมครับ หมายเลขมงคลได้แก่หมายเลขสอง หมายเลขสี่ และหมายเลขหก ดวงชะตาในช่วงครึ่งปีหลังอาจจะต้องประคับประคองและใช้สติให้ดีครับ ดวงไม่ค่อยดีสักเท่าใด แต่ในบางเดือนก็มีโอกาสที่ทำให้คนราศีกันเกิดความโชคดีได้เช่นกันครับ อาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้กับแฟนคลับชาวราศีกันของช่องสุริยะโหราทุกท่าน ครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ถูกหวยรางวัลใหญ่ รวยรวยปังปังทุกท่านครับ สวัสดีครับ